เตรียมตัวเดินทางไปราชบุรีครับนี่ครับกับ Lovol ตู้แอร์110คันนี้ครับนี่กระจังหน้าฝาข้างชุดดันดีหน้าพร้อมแล้วครับติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ดูกระจังหน้าฝาข้างยังรอเลย ลูกค้าขอปิดคานใบมีดครับปิดให้เรียบร้อยครับ ดุมหน้าขอสีเขียวจัดให้เรียบร้อยครับเวหลังสีเขียวดุมหลังสีเขียวเรียบร้อยนะครับ นี่ครับ นี่ก็เป็นระบบ ยกด้วยไฮดรอลิกด้านนอกครับไม่ใช่กำปั้นครับเป็น สลักแบบปากนกแก้วนะครับ นะครับโซ่ข้างไม่มีครับเป็นกระบอก stabilizer ครับ นี่ครับติดฟิล์มรอบคันครับหน้าหลัง40ข้าง60ครับ นี่ครับเตรียมตัวเดินทางไปราชบุรีกัน ข้างบนก็ไม่มีอะไรมากครับเคยรีวิวไว้แล้วพามาดู เบาะนุ่มนั่งสบายจอมองหลังครับเครื่อง common rail อย่างแรงเลยนี่